สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิวนะฮะเป็นหนังสือการ์ตูนนะฮะเรื่อง Look Back นะฮะเป็น ผลงานนะครับผลงานของอาจารย์คน วาดเจ้าของผลงานไอ้ Chainsaw Man นะฮะอันนี้เป็นการ์ตูนที่เป็นเรื่องสั้นนะเป็นเรื่องสั้นที่ผมมองว่ามันมันไม่สั้นเลยนะเพราะว่ามันคือในเรื่องมันเล่มหนึ่งเลยอะปกติ เรื่องสั้นที่ผมเอ่อปกติเรื่องสั้นที่เราจะคุ้นเคยคือ มันจะเป็นหลายๆตอนเนาะเหมือนเรื่องสั้นของไอ้คนวาดวันพีซนะฮะ เป็นหลายๆเรื่องเอ่อเรื่องละตอนอะไรแบบนี้ฮะไม่เกี่ยวข้องกัน แต่อันเนี้ยเขาเรียกว่ามันเป็น one shot เนาะคือ มันเป็นเล่มเดียวจบอะเออหนาร้อยร้อยกว่าหน้าต้นๆนะประมาณร้อยสี่สิบหน้า อะไรแบบนี้นะฮะคือเป็นเรื่องเดียวเลยเล่าตั้งแต่ เนี่ยทั้งทั้งเล่มเนี้ยคือมีเรื่องเดียวเลยไม่มีแบบเป็นตอนแต่ละตอนไม่เกี่ยวกันอะไรแบบนี้ฮะเป็นเป็น one shot เลยนะฮะ เรื่องนี้นะฮะ Look Back เป็น ผลงานที่ออกตีพิมพ์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะทางโชเนนจัมป์พลัสมั้งอืม ก็วาง ให้ แฟนๆญี่ปุ่นได้อ่านกันเมื่อตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะฮะก็บ้านเราก็เป็น รูปเล่มนะฮะเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กนะของลิขสิทธิ์สยามอินเตอร์คอมิกเนี่ยเจ้าเดียวกับที่ทำ Chainsaw Man นะฮะ ตัวนี้นะฮะออกมาได้ สักเร็วๆนี้เองนะประมาณเดือนสองเดือนได้มั้งนะฮะนี่ผมก็อ่านจบตั้งแต่วันแรกที่สั่งมาแล้วแล้วก็เพิ่งจะเอามาทำรีวิวให้ดูกันนะนี่เกือบลืมเลยนะฮะผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะ อยากอ่านเรื่องนี้อยู่นะเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนที่ผมมองว่า ดีเป็นเรื่องสั้นที่ดีมากๆเรื่องนึงเลยอ่ะก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะมาดู รูปเล่มกันก่อนนะครับรูปเล่มของตัว Look Back นะฮะของสยามอินเตอร์คอมิก ก็คือหน้าปกนะฮะเป็น แบบนี้เลยนะหน้าปกเป็นด้านหลังเป็นด้านหลังของตัวละครเอก ในที่นี้คือเป็นนางเอกเนาะฟูจิโนะนะฮะกำลังวาดอยู่บนโต๊ะทำงานนะกำลังวาดรูป การ์ตูนอยู่นะฮะ แล้วก็เป็นแบบฉากไอ้ที่ผมชอบนะเขาดีไซน์ได้แบบสวยดีเป็นเป็นสีเขียวอ่ะมันสอดคล้องกันดีนะฮะ เอ่อพวกนี้ก็เป็นสีเขียวเก้าอี้สีเขียวเสื้อสีเขียวแถมตรงนี้ก็เป็นใบไม้สีเขียวนะแล้วก็ชื่อเรื่องก็เป็น สีเขียวนี่นะฮะ Look Back สีเขียวสีน้ำเงินสีฟ้าอะไรแบบนี้นะครับ ด้านสันก็แบบนี้นะความหนา ไม่หนามากนะฮะอยู่ที่ประมาณร้อยประมาณร้อยสี่สิบนะแล้วกันนะนี่ผมประมาณเอานะฮะ แล้วก็ ด้านหลังนะครับเขาก็จะมีเป็นเป็นเรื่องย่อเนาะนี่เขามีบอกว่า เอ่อเรื่องราวของฟูจิโนะผู้มีความมั่นใจในพรสวรรค์ของตนเองกับเคียวโมโตะนะฮะ เป็นฮิคิฮิคิโคโมริก็คือไอ้โรคที่ชอบกักตัวเองของเด็กญี่ปุ่นเขานะฮะ เอ่อทำให้เด็กสาวทั้งสองคนเนี่ยรู้จักกันเพราะว่าเขาชอบเขียนการ์ตูนเหมือนกันนะนี่เป็นเรื่องย่อนะครับแล้วก็ เขาก็แบบมีเรื่องราวของวัยรุ่นนะเป็นเป็นดราม่านะครับแล้วก็มีความ เรียกว่าเซอร์ไพรส์มีความแบบ มีความ รู้สึกเหมือนมีความฝันอะไรแบบนี้นะเป็นเรื่องของความฝันของเด็กสองคนอะไรแบบนี้ แต่ผมจะบอกว่า เอ่อเนื้อหาจริงๆนะมันมันหนักหน่วงกว่าที่ผมเล่ามาหรือเนื้อเรื่องหลังด้านหลังนะครับคือ ผมอ่านไปโดยที่ไม่ได้คาดหวังอะไรนะรู้แต่ว่าผมชอบ chainsaw man นะครับแล้วก็เออเรื่องนี้มัน ออกมาเลี้ยวใกล้ๆกันนะผมก็เลยแบบเออมันก็ต้องจัดนะเพราะว่าเราอยากเสพ งานของอาจารย์ทัตสึกิฟูจิโมโตะมากๆนะครับก็เลยต้องจัดมาแต่ ผมเปิดอ่านแล้วรู้สึกว่ามันเหนือความคาดหมายจากที่ผมคิดไว้มากๆนะครับตัวปกเป็นกระดาษอาร์ตมันนะเดี๋ยวลืมบอกไปนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อกระดาษเนี่ยเขาบอกแล้วว่าเป็นกระดาษ Smooth Bright Plus Paper เนี่ยเป็นกระดาษ เป็นกระดาษแบบใหม่มั้ยของทางสยามมั้งผมจำไม่ผิดเนี่ยอืม เนื้อกระดาษมันมันโอเคนะผมมองมันโอเค ผมเป็นคนที่แยกกระดาษอะไรไม่เก่งนะครับคือผมมองว่าเอออันนี้มันโอเคอ่ะมันอาจจะไม่เท่า Green Leaf แต่ผมก็ว่า มันก็ดีนะครับมันก็ดีการพิมพ์การแปลผมมองว่าโอเคหมดนะครับ สีสันคมชัดดีนะฮะผมไม่ไม่เจอร่องรอยแบบตำหนิอะไรแบบแบบนั้นนะฮะผมอ่านได้ลื่นๆนะครับอันนี้ไม่อยากเผยเยอะเดี๋ยวจะ spoil ปกด้านในนะครับไม่มีคิ้วนะครับไม่มีแบบพวกเอ่อประโยคอะไรตรงนี้นะครับเป็นปกด้านในก็เป็นรูป เออเป็นรูปไม่เหมือนกับด้านนอกนะมันเป็นรูปห้องทำงานนะของพวกเด็กญี่ปุ่นเขาอะ เออมีโต๊ะเหมือนเหมือนห้องโนบิตะเออนะครับด้านหลังก็เป็นชื่อเรื่อง Look Back นะฮะ นี่นะครับคือ เนื้อหาอย่างที่ผมบอกเลยเรื่องย่อประมาณนั้นเลยคือนางเอกเนี่ย ชื่อฟูจิโนะนะฮะฟูจิโนะแล้ว เขาชอบวาดการ์ตูนมากๆนะครับวาดการ์ตูนมากๆฟูจิโนะเนี่ย คือเป็นเป็นการ์ตูนแก๊กสี่ช่องนะครับเนี่ยแบบนี้นะฮะการ์ตูนแก๊กสี่ช่อง คือนางเอกเขาวาดแล้วก็เพื่อนๆมันได้ลงในพวกหนังสือพิมพ์ของโรงเรียนอ่ะเออของเรียนประถมเนี่ย แล้วนางเอกก็แบบว่าเออมีแต่คนชมเลยว่ามันสนุกอะไรแบบนี้นะฮะจนกระทั่งว่ามีวันหนึ่งอ่ะ ครูเนี่ยครูคนเนี้ยเขาขอ ขอให้แบบเฮ้ยแบ่งพื้นที่ในในการ์ตูนแก๊กเนี่ยให้เด็กคนหนึ่งได้ไหมเด็กคนนี้ชื่อว่าเคียวโมโตะ เขาไม่ได้มาเรียนหนังสือนะเขาอยู่บ้านเป็นโรคแบบเก็บตัวครับ แล้วก็เลยบอกเฮ้ยเอาเอาแบบนี่นะเพื่อนเขาก็ยื่นมาให้ดูนะว่าเฮ้ย ดูผลงานของเคียวโมโตะดิเนี่ยก็คือหน้านี้นะครับอันนี้คือผลงานของนางเอกนะฟูจิโนะ แต่อันนี้คือผลงานของเด็กที่ไม่เคยมาโรงเรียนเลยอย่างเคียวโมโตะคือลายเส้นอย่างแบบ อย่างสวยอ่ะเออลายเส้นแม่งโคตรสวยจนนางเอกแม่งแบบเหวอไปเลยนะอันนี้เป็นหน้าเหวอเลยแบบ คือมองมองเหมือนเคียวโมโตะเป็นคู่แข่งอ่ะแบบแบบเฮ้ยหืมทำไมวาดดีขนาดนี้ จนกระทั่งว่า อาจารย์เนี่ยเขาก็แบบ เนี่ยนางเอกก็เลยแบบเหมือนเกิดแรงผลักดันนะฮะแล้วก็ ไปหาข้อมูลนะครับการวาดการวาดอะไรแบบคือพัฒนาฝีมือตัวเองอ่ะเพื่อจะแบบ ให้มันชนะไอตัวเคียวโมโตะ แล้วก็อันนี้มันเป็นซีนที่ผมชอบมากๆเลย ในการเล่าเรื่องของอาจารย์ทัตสึกิฟูจิโมโตะเลยคือ มันเหมือนชื่อเรื่องเลยคือ Look Back เนี่ยเออมองด้านหลังเนี่ยครับ มันแบบ คือเหมือนกับว่านางเอกอะวาด ไม่ทำอะไรเลยครับอยู่ไหนก็เอาจะแบบวาดรูปอย่างเดียวนะจนแบบเพื่อนมาชวนมืดค่ำ คือเวลาผ่านไปยังไงก็แบบ ฝึกอย่างเดียวเลยอะ ผมมองว่าเฮ้ยมันเป็นการการเล่าเรื่องที่ไม่ต้องใช้ตัวหนังสืออะแล้วมันก็เล่าได้เจ๋งมากๆนะฮะคือเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยนะฮะ จนกระทั่งว่า ครู ครูเนี่ยเขาให้นางเอกอะ ฟูจิโนะเนี่ยไปหาเคียวโมโตะเนี่ยคือของไปให้ก็คือเรียนจบแล้วของไปให้ เออจนกระทั่งว่าสองคนเนี้ย ในอนาคตอะเขาก็ อ่าเป็นเพื่อนกันนะผมบอกเลยดีกว่าว่าเป็นเพื่อนกันนะแล้วเขาก็แบบเกิดเรื่องราวความสัมพันธ์นะความฝันความ อะไรหลายๆอย่างเนี่ยดำเนินต่อไปจนกระทั่งว่ามันถึงจุดจุดที่เป็นแบบผมมองว่าเป็นจุดเซอร์ไพรส์นะครับแล้วก็ คิดว่าคนที่ไม่ได้ไม่ได้อ่านเรื่องย่อมาเหมือนผมเนี่ยหรือไม่เจอ spoil เนี่ยค่อนข้างที่จะบอกเฮ้ย เอาแบบนี้แหละวะอะไรแบบนี้คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องดราม่านะฮะแล้วก็ไม่ใช่การ์ตูนแบบแนวแฟนตาซีเลือดสาดเหมือนกับ chainsaw man นะเพราะฉะนั้น อะไรแบบนี้ที่มันเกิดในเรื่องอะเหตุการณ์เนี้ยผมมองว่า มันค่อนข้างจะสะเทือนใจนะครับแล้วก็เอ่อ พอถึงจุดนั้นแล้วอะตัวละครเอกอะเขา เหมือนกับเขาพูดถึงทางเลือกอะทางเลือกที่มันมันเกิดขึ้นถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นมันก็จะเป็น อีกแบบหนึ่งได้ไหมอะไรแบบนี้ฮะจนกระทั่งว่ามันนำมาสู่ การเอ่อยอมรับความเป็นจริงนะแล้วก็ก้าวต่อไปเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการ์ตูนที่ อ่านจบแล้วมันมีครบรสเลยแล้วก็ให้ ให้แบบ เรารู้จักเอ่อปล่อยวางอะไรแบบนี้แล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปนะผมมองว่ามันเป็นการ์ตูนที่ มันอ่านแล้วรู้สึกว่ามันมันให้อะไรกับเราได้นะเป็นเรื่องสั้นด้วยนะฮะคือทุกอย่างเนี่ยมันอัดอยู่ในเล่ม เล่มเล็กๆเล่มเดียวเนี่ยนะฮะผมมองว่าเป็นการ์ตูนที่ ผมไม่รู้นะฮะว่ามันได้รางวัลอะไรมาหรือเปล่านะครับเออแต่สำหรับผมนะเรื่องนี้ เป็นการ์ตูนสั้นที่ผมอยากอ่านซ้ำอีกอะผมรู้สึกว่า อ่านแล้วเรา เรามีกำลังใจอะเออผมมองว่าเป็นการ์ตูนที่ดีมากๆนะอยากให้เพื่อนๆได้มา อ่านกันดูนะครับราคาเก้าสิบบาทนะผมมองว่าไม่แพงนะสำหรับงานแบบนี้นะฮะก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้กันนะฮะขอบคุณนะผม